ภาพไวรัลฮันโซฮีกับรอยสักสุดแซ่บที่บั้นเอวจนหลายคนหลุดโฟกัส landing ถึงเกาหลีใต้แล้วเรียบร้อยสำหรับซุปตาสาวสวยฮันโซฮี ฮันโซฮี ที่ก่อนหน้านี้เดินทางไปทางไปลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าร่วมงานงานกริสดิออ วี ไอ พี Party แต่ที่แฟนๆโลกออนไลน์ต่างแตกตื่นฮือฮาคือภาพการแต่งตัวของโซฮี โดยเฉพาะรอยสักที่บั้นเอว เป็นอะไรที่แซบเย้ายวนใจมากจนหลายคนต้องหลุดโฟกัสลืมมองหน้าไปเลย ทั้งนี้ฮันโซฮียังได้โพสต์ ไอ จี Story ขอโทษแฟนคลับที่รับจดหมายไม่ครบทุกคน พร้อมบอกให้เดินทางปลอดภัย ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดฉันไม่ได้รับจดหมายใคร ครั้งหน้าสัญญาว่าจะรับให้ครบค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่ฉันไม่ค่อยมีสติจนไม่ได้ทักทายทุกคนค่ะ ขอบคุณที่มารับกันในเวลาดึกนี้นะคะ ขอให้ทุกคนกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ หวังว่าจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ